ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับทองจันทร์ ชาแนล เป็นวันที่ 22 เนาะครับเนาะ วันจันทร์ที่ 22 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ มื้อนี้ก็ผมก็สิพามาเบิ่งไข่เนาะครับเนาะ ไข่ 3 มื้อครับพี่น้อง จะมีช่องละหกหน่วยนะครับเด้อ วันที่ 3 ครับ คือวันจันทร์ มันสิมีช่องละหกฟองนะครับเนาะ ตัวนี้ มื้อนี้เพิ่นบ่ทันไข่นี่ มันเลยมีสี่ครับ ช่องนี้เพิ่นไข่ครบแล้วครับนี่ หกฟองนะครับ ช่องละหกฟอง เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ ผมบ่ได้มาเก็บเนาะ มาเก็บวันจันทร์ก็เป็น 3 มื้อ เพิ่นก็จะมีช่องละหกฟอง คันตัวใดบ่ทันครบหกก็คือเพิ่นบ่ทันไข่ครับเพื่อนๆ เด้อ ผมสิเก็บไข่เด้อบัดเด้อ ดูเด้อ มื้อนี้บ่มีมือกล้อง วันนี้ไม่มีมือกล้องนะครับ ผมถ่ายเองเก็บเอง บ่ได้ตัดต่อคลิปครับผม คลิปบ่ได้ตัดต่อ เก็บไข่ใส่ถาดนะครับเนาะ ผมมาเก็บไข่ใส่ถาดมื้อนี้ <coughs> เป็นวันจันทร์ <coughs> ไข่ ตัวนี้เพิ่นไข่ครบแล้วครับ หกฟองนะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นอยู่ช่องละสองโต 3 มื้อก็ต้องมีไข่หกหน่วยครับ หรือหกฟอง ภาษาภาคกลางเนาะครับเนาะ กินเหงื่อแซวอยู่ครับ <laughs> นี่ครับ ถึงๆ นะครับเนาะ ไข่ ไข่ครับ ไข่ <laughs> เก็บไข่ใส่ถาดให้เพื่อนๆ ได้เบิ่ง เต็มแล้วครับถาดนี่ เฮาก็สินำถาดกระดาษครับบัด ถาดกระดาษมาวางเนาะครับเนาะ นี่คือถาดใส่ไข่ครับ ถาดใส่ไข่เด้อเพื่อนๆ เด้อ แล้วก็มาวางลงนี้ครับ ทองจันทร์ก็วางใส่รถคือเก่าแล้วครับ แบบให้หัวอาหาร ทองจันทร์เก็บไข่มื้อนี้ก็คือสามมื้อแล้วครับ เป็นเก็บไข่สามมื้อ มื้อที่สามนี่แหละ ทองจันทร์ได้มาเก็บ คือหยุดสองมื้อ เสาร์อาทิตย์นะครับ มันก็เลยเข้ามาเก็บ เก็บไข่ใส่ถาด ตัวนี้เพิ่นยังบ่ทันครบครับ ไข่บ่ทันออก ไข่วันจันทร์นี่บ่ทันไข่ ช่องนี้ วันจันทร์บ่ทันไข่ออก ผมก็สิเก็บซะก่อนครับ ถ้าเก็บรอบหลังนะครับ เก็บรอบหลัง ตัวไหนยังไม่ครบหกฟองก็เก็บรอบหลัง หลัง 5 โมงครับผม ตัวใดเพิ่นบ่ทันออก โอ๊ย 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 ตอดมือกันแล้ว ตอดมือกันแล้ว ฮ้อง <laughs> ไข่ในถาด ในรางเนาะครับเนาะ เพิ่นไข่ลงมา มันก็สิไหลลงมาตามราง ผมก็มาเก็บเอาเนาะครับ มันสิไหลลงมาอยู่ค้างอยู่ในรางเหล็ก เป็นตะแกรงครับผม เป็นตะแกรง ครับ ให้เบิ่งไก่ไปนำเนาะเพื่อนๆ เนาะ ทองจันทร์ก็สิเว้าไปนำ ทองจันทร์ก็เฮ็ดมาโดนแล้วล่ะ ปีกว่าแล้ว ยังเว้าบ่ทันเก่งอยู่ คุยกับพี่น้องยังบ่ทันเก่ง <laughs> คนเว้าบ่เก่งเนาะครับเนาะ เว้าจั่งใดก็เว้าบ่เก่งดอก แต่ว่าเอาเนื้อหาสั้นๆ มีสาระนะครับเนาะ เต็มอีกแล้วครับผมนี่ เต็มอีกแล้วหนึ่งถาดนะครับ เป็นสองแล้วครับผม ทางนี้เก็บได้สองถาดแล้ว เต็มแล้วสองถาด ผมก็จะเอาลงมาใส่ใหม่นะครับเนาะ ผมก็จะเอาถาดมาใส่ใหม่ วางลงนี้ นั่น ก็เอาไข่ใส่บาด กรึบ ม่วนดีเด้อพี่น้อง เพลินดีอยู่ เก็บไข่เล่นกับไก่ซุมื้อครับผม แตกสามตัวนี้ อยู่กับไก่ จันทร์ฮอดศุกร์ครับ อยู่กับไก่เบิดมื้อฮอดค่ำ <laughs> เป่าไล่นกเพิ่นเข้ามา เคลียร์แกบซะออกนะครับ มาไล่แกบ มาเคลียร์แกบออก ไก่ชั้นเทิงเนาะครับเนาะ ตัวนี้เพิ่นก็ยังออกบ่ทันเบิดนี่ เพิ่นได้สี่หน่วย ธรรมดามันได้หก ตัวนั้นได้ห้าครับผม ตัวนี้ครบครับนี่ หกฟองครบแล้ว หกฟองครบแล้วครับ หกฟอง ตัวนี้ก็กำลังได้ห้าครับ มื้อนี้เพิ่นกำลังไข่ออกมาหน่วยเดียว กำลังไข่ตัวหนึ่งครับผม ทองจันทร์คัดเก็บแล้ว ทองจันทร์ก็สิคัด คัดแล้วก็ไปส่งร้านค้า ส่งชาวบ้านที่เพิ่นสั่งไข่เนาะครับเนาะ ผู้ใดสั่งผมก็ไปให้เบิดครับในหมู่บ้านเตย อยู่บ้านผมเองผมก็เอาเมือครับ ลางมื้อก็สามถาด ลางมื้อก็สองถาดครับผม ไปขายซอยโรงเรียนเนาะครับเนาะ ย้านไข่มันตกค้างโดน ย้านไข่มันเน่า ผมก็ต้องทำให้เบิดซุอย่างครับผม ทำหมดทุกอย่างแหละ สิ่งผมทำได้นะครับ ผมก็สิเฮ็ดในสิ่งที่ผมเฮ็ดได้ คือทำความสะอาดทางเดิน หม่องนั่งกินข้าวเฮาซุมื้อครับ หม่องมาเฮ็ดงาน ทองจันทร์ก็เฮ็ดซุมื้อทุกวัน จนฮอดวันศุกร์ครับ มาฮอดทองจันทร์ก็สิทำความสะอาดเล้าไก่ก่อน กวาดขี้แกบที่นกมันจิกออกมา ทองจันทร์ก็ปัดแล้ว ก็จั่งให้อาหารเนาะครับ จั่งให้อาหารไก่ ให้อาหารแล้ว คือมื้อนี้มันไข่หลาย คือหยุดเสาร์อาทิตย์ ผมก็ต้องมาเก็บไข่ครับผม แต่มื้อธรรมดา เก็บมื้อต่อมื้อมันก็ 5 โมง ผมจึงเก็บนะครับ <coughs> 5 โมงเช้า ผมเริ่มเก็บไข่ ไปหาเที่ยงเนาะครับ คัดแล้วเรียบร้อยก็ส่งร้านค้าคือเก่า ส่งสหกรณ์โรงเรียนครับ เป็นจั่งซั้น ที่ผมทำทุกมื้อเนาะครับเนาะ คือบ่ได้เว้น มื้อใดลา ผมก็มาทำชดเชยวันเสาร์ครับผม ถ้าผมมีธุระลาไป ผมก็มาทำชดเชยวันเสาร์ น่ะ เต็มอีกแล้วครับเพื่อนๆ เต็มแล้วครับ เต็มแล้ว ถ้าก็เอาถาดมาวางรองอีกครับผม ถาดมาวางรองอีกครับ เอาถาดมาวางรองตรงนี้อีกอันนึงครับผม ด้านนี้เสร็จแล้วครับ เก็บไข่แล้วเบิดแล้วทางด้านขวาเนาะครับเนาะ เก็บแล้วเบิดแล้ว กลางเว็นผมก็เฮ็ดจั่งซี้แหละครับ เคลียร์อาหารให้เพิ่นกินอาหารดีๆ ครับผม ถ้าเฮาเคลียร์ดุ อาหารมันหอมเพิ่นก็กินดีครับผมนะ ว่าแต่เคลียร์เพิ่นกินเลยเด้อนะ เคลียร์อาหารให้มันหอมเพิ่นว่า ให้กลิ่นมันออกครับผม เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งทางนั้นเนาะครับเนาะ ผมพามาเบิ่งด้านที่สองครับผม นี่เพิ่นก็ไข่ออกครบแล้วครับ หกหน่วย ช่องนี้ยังอยู่หน่วยหนึ่งครับผม ยังอยู่หน่วยหนึ่ง ลงมาทางใต้ทางนี้เพิ่นก็ครบแล้วครับ นี่หกฟอง ช่องนี้ยังอยู่สองครับ เพิ่นบ่ทันได้ไข่ มีไข่แตกไข่บุบครับผม เพิ่นไข่ออกมาแล้ว แม่เพิ่นสับเองเลยครับ บ่แม่นมันแล่นลงมา ตอนนี้นะ แม่เพิ่นตอดเอง คือ นี่ครับ ผมก็เก็บใส่ถาดนะครับเนาะ ถาดหนึ่งก็มีอยู่ 30 ฟองนะครับ ถาดละ 30 ฟอง ถึงๆ นะครับเนาะ ถึงๆ ผมก็เก็บลงมาครับ เก็บลงมาใส่ถาดให้มันเต็ม แต่ผมก็จะเอาไปวางไว้ถ้าคัดนะครับ ผมก็จะเอาไปวางไว้ในโต๊ะ วางไว้คัด คัดแล้วก็ส่งขายนะครับเพื่อนๆ ขายง่ายครับ ขายไข่ ขายง่ายกว่าขายแนวอื่น <laughs> ขายไข่นี่ขายง่ายครับผม โย มาตอดกันเว้ย คือตอดเฮาหวา เฮาเป็นผู้เอาอาหารให้กินเลย ตอดเฮาเฮ็ดหยังนะ ครับผม นะ ถาดนี้ก็เต็มนี่แหละครับเพื่อนๆ ทองจันทร์ก็เก็บไข่บ่ทันแล้วดอกครับ ย้านคลิปมันยาว ย้านคลิปมันยาวเกินไปเนาะเพื่อนๆ เนาะ ทองจันทร์ก็สิพาเบิ่งไก่ก่อนจักคราวเนาะ นี่คือหม่องผมวางไข่ครับ ผมเก็บไข่แล้ว ผมก็มาวางใส่โต๊ะ ผมก็คัดครับผม เดี๋ยวสิพาเบิ่งไก่กินเหยื่ออีกก่อนจักคราว ระบบน้ำเพิ่นก็ใส่ระบบริบบิ้นครับผม ใส่ระบบริบบิ้น ถังน้ำเอาไว้เทิงเนาะครับ ก็สิต่อแป๊บลงมาใส่ริบบิ้นสู่อันสู่อัน ไก่เพิ่นก็สิตอดกินเองนะครับ นี่คือริบบิ้นครับนี่ ริบบิ้น ริบบิ้นนี่ครับ ริบบิ้นนี่ ริบบิ้นหยอดน้ำให้ไก่เนาะครับเนาะ เวลามันตอดมันก็สิไหลออกมาครับ นี่ข้างนี้เป็นด้านของพี่ละมด ผมบ่ทันได้เก็บ ผมเก็บของผมแล้ว ผมก็จะมาเก็บของพี่ละมดนะครับ มีอยู่สองคน แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ได้มาครับผม เพิ่นยากภารกิจ เพิ่นบ่ได้มา ยังหลายครับ มื้อนี้บ่ต่ำกว่า 16 17 ถาดครับมื้อนี้ 3 วันเก็บหนึ่งครั้งนี่ บ่ต่ำกว่า 17 18 ถาดนะครับเนาะ นี่แหละครับ คือไข่ผมเก็บหว่างหั้นเนาะครับเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าถาดครับหว่างหั้น บ่ทันแล้วเด้อครับนี่ ยังบ่ทันแล้วอยู่ ห้าถาด ยังขี้ลายกะ ของผมก็ต้องได้แปดหรือเก้าถาดเนาะครับ มื้อนี้ได้สามมื้อ ไก่เพิ่นก็ออกไข่บ่ทันเบิดครับเพื่อนๆ ไก่เพิ่นออกไข่บ่ทันเบิดอยู่ ก็ให้เพื่อนมาเบิ่งม่วนนี้ก่อนนะครับเนาะ ก็จั่งใดก็ขอฝากเพื่อนๆ ทุกคนเด้อครับเด้อ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีสาระก็ซอยกดแชร์กดไลค์แหน่เด้อครับเด้อ กดซับสไครบ์ให้ทองจันทร์แหน่เด้อ นี่ด้านนี้ของพี่ละมดครับ ผมก็บ่ทันได้เก็บ ยังหลายอยู่ครับนี่ ก็เห็นว่าคลิปนี้มีสาระ มีแรงบันดาลใจ กับคนที่บ่ทันได้ทำเนาะครับเนาะ แค่คิดบ่ทันได้เฮ็ด เราต้องเฮ็ดให้มันได้เด้อเพื่อนๆ เด้อ เฮ็ดให้มันได้ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับเพื่อนๆ พามาเก็บไข่เนาะ สุดท้ายนี่ก็ขอให้พระเจ้าอวยพรเพื่อนๆ ของทองจันทร์ทุกช่องทุกคน ให้ผ่านกฎยูทูบเบิดทุกคนเนาะครับเนาะ ฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ